สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปานตะวันอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับ HRV นะคะ เป็นตัวใหม่เลยค่ะ HRV e:HEV นะคะ เป็นครั้งแรกของรุ่นนี้นะคะที่ทำเครื่องยนต์เป็นไฮบริดนะคะ หรือว่า e:HEV นั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า e:HEV ของเราคันนี้นะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ สิ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือกระจังหน้าแบบโครเมียมสปอร์ตค่ะ ดีไซน์การตกแต่งนะคะ ก็ต้องพูดได้เลยค่ะว่าสวยงามหรูหรามากๆนะคะ กันชนหน้ากันชนหลังรวมไปถึงชายกันกระแทกนะคะ จะเป็นโครเมียมสปอร์ตนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็ที่ขอบล้อนะคะ ล้อแม็กเป็นลายหรูหราขนาดนี้เลยนะคะ ขอบล้อจะอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะ e:HEV คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ เป็นระบบไฮบริดค่ะทำงานนะคะ ประสานกันระหว่างเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรที่แจ้งไปนะคะ ประกอบกับมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน 2 ตัวค่ะ สมรรถนะนะคะ ให้แรงบิดอยู่ที่ 253 นิวตันเมตรนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 25.6 นะคะ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ก็คือประหยัดมากๆนะคะ เป็น Honda Lane Watch นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับรถ Honda ของเราเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถมากขึ้นค่ะ ดีไซน์การเปิดประตูด้านหลังนะคะ ก็ยังดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของ HRV เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเปิดจากตรงนี้ เกรดที่เราพาทุกท่านชมอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นเกรด RS นะคะ หรือเป็นตัวท็อปนะคะ เกรด RS นะคะ จะมาพร้อมกับหลังคากระจกพาโนรามานะคะ กระโปรงหลังนะคะ จะเป็นระบบแฮนด์ฟรีค่ะ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ค่ะ จะสังเกตได้ว่านะคะ จะมีทั้งหมดเป็น 2 ปุ่ม ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดนะคะ ระบบไฟฟ้า ส่วนปุ่มนี้นะคะ จากรูปเลยจะเห็นได้ว่าจะเป็นรูปคนเดินออกนะคะ นั่นก็แปลว่าหากเรามีกุญแจอยู่รถนะคะ กดที่ปุ่มนี้ค่ะ แล้วเราเดินห่างจากตัวรถนะคะ คือกุญแจห่างจากตัวรถ รถจะปิดให้นะคะ ปิดกระโปรงหลังให้ แล้วก็ล็อกให้อัตโนมัติด้วยนะคะ เป็นระบบใหม่นะคะ ที่เพิ่มมาในรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่มีระบบนี้ด้วยค่ะ น้ำมันนะคะ เชื้อเพลิงที่สามารถเติมได้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็รองรับสูงสุดถึง E20 กันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 เกรดค่ะ ก็มี เป็นตัว E ตัว EL แล้วก็เป็นตัว RS ค่ะ ซึ่งตัว RS นะคะ ราคาก็จะตามนี้เลยค่ะ 1,179,000 นะคะ ค่ะ แล้วก็เรามาดูที่คอนโซลหน้านะคะ ว่าปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ สำหรับการดีไซน์คอนโซลหน้านะคะ ก็ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของ HR-V เช่นเคยค่ะ หากเป็นตัวท็อปนะคะจะมี Wireless Charger ให้ด้วยนะคะ คือสามารถชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้นะคะเคลียร์ตรงนี้นะคะ มีการขับขี่ทั้งหมด 3 โหมดค่ะ เป็นโหมด Econ Normal แล้วก็โหมด Sport ปุ่มนี้ค่ะ จะเป็นปุ่ม หมุนเวียนอากาศภายในรถนะคะ ไฟอ่านหนังสือด้านหลังนะคะ จะเป็นระบบสัมผัส รวมทั้งนะคะจะมีแอร์ตอนหลังด้วย การพับเบาะก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มพื้นที่สัมภาระได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถเก็บสัมภาระได้หลายรูปแบบค่ะ ทั้งแนวยาวทรงสูงนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการชมตัวจริงของ HR-V e:HEV นะคะ สามารถมาชมตัวจริงได้ที่ Honda Raja Motor Khonkaen นะคะ ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ รวมไปถึงสามารถรับข้อเสนอดีๆ พร้อมของแถมพิเศษอีกมากมายนะคะ ที่โชว์รูมของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะปานตะวันคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะ จะได้สาระประโยชน์ดีๆ จากคลิปนี้นะคะ นึกถึง Honda นึกถึงราชามอเตอร์ขอนแก่นค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ